รวดเร็วถึงอาจารย์สมศักดิ์ อาจารย์สมศักดิ์เนี่ยแสดงความคิดเห็นเอาไว้นะคะ ว่าการที่คุณวาสนานานุ่วมเนี่ยได้มีการเล่าข่าวถึงคุณอ้น แล้วก็อาจารย์สมศักดิ์ได้บอกว่าการเดินทางมาไทยครั้งนี้เนี่ย ไม่ได้มีการเตรียมล่วงหน้า กับทางราชสำนักอย่างที่หลายๆคนได้พูดเอาไว้รวมทั้งอาจารย์สม อาจารย์ประวินด้วยคือสรุปอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวหลายๆคนจะงง อาจารย์สมศักดิ์เนี่ยบอกว่าคุณอ้นเนี่ยเดินทางเข้ามาเองไม่ได้มีดีลอะไรใดๆทั้งสิ้น เป็นการเดินทางมาอย่างกระทันหัน ส่วนอาจารย์ประวินเนี่ยเขามองว่ามีดีลแน่นอนได้รับไฟเขียวมาจากทางกษัตริย์วชิราลงกรณ์อย่างแน่นอน นะคะก็เนี่ยแหละก็คือ อ่าทาง คุณวาสนานะคะก็มาเล่าในลักษณะที่ว่า เหมือนกับคุณอ้นเนี่ยเดินทางมาแบบด้วยใจจริงเลยไม่ได้มีอะไรในกอไผ่ไม่ได้มีการดีลกับทางสถาบันไม่ได้มีการเดินทางมาทวง บัลลังก์แต่อย่างใดก็คือเป็นการเดินทางมา ตามปกติ หลังจากที่ไม่ได้กลับบ้านมานานอะไรก็แค่นั้นไม่มีอะไร แล้วก็ไม่ได้แบบเจ้ายศเจ้าอย่างอะไรแบบนี้คือคือเขาก็มาฟอกขาวให้อะนะเพราะว่าเขาบอกว่าคุณอ้นเนี่ยน่ารักมากแล้วก็เป็นกันเองไม่ได้เอาเก้าอี้อะไรเลยก็คือนั่งคุกเข่าคุยกันอะไรประมาณนี้แต่เราก็รู้กันอยู่แล้วเนอะเป็นนักข่าวสายทหารเขาก็ต้องอวยอยู่แล้วแหละ นะแล้วก็ต่อมานะคะทางอาจารย์สมศักดิ์ก็ได้รายงานนะคะบอกว่าเนี่ยพระราชอำนาจของทางกษัตริย์วชิราลงกรณ์เนี่ยชักจะได้ใจใหญ่ละ ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีผู้รับสนองพระบรมราชโองการเลยประกาศเปลี่ยนชื่อแล้วก็การเรียกหน่วยทหารโดยที่ว่าไม่ต้องมีผู้รับสนองเฉยเลยทั้งที่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยต้องมีแล้วก็ตลอดเวลาเนี่ยเรารายงานบ่อยมากเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ชักจะไม่รายงานแล้วเพราะว่ามันเป็นอันรู้กันอะแต่งตั้งทหารปลดทหารแต่งตั้งพระสมณศักดิ์อะไรพวกนี้คือรายงานกันตลอดเลยไม่เคยมีผู้รับสนองมาก่อนเลยแล้วก็ล่าสุดนะคะที่มีการประกาศออกมาเมื่อเร็วๆนี้นะคะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ก็คือ อ่าการออกมาบอกว่า อะไรนะเดี๋ยวสักครู่มีรอเน็ตก่อนนะมันช้านิดนึง อ่านี่เป็นข่าวของทางมติชนนะบอกว่ามีการโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุญาตเปลี่ยนนามหน่วยการเรียกนามหน่วยทหารรักษาพระองค์นะคะในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานะคะก็มีรายละเอียดคร่าวๆว่า ทางกษัตริย์วชิราลงกรณ์เนี่ยมีการโปรดเกล้านะคะโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตในการเปลี่ยนนามหน่วยแล้วก็เปลี่ยนการเรียกนามหน่วย ทหารรักษาพระองค์นะคะและ ตามมาตราอะไรเราขอไม่อ่านละกันเพราะมันยาว ก็บอกว่าเนี่ยแหละโปรดเกล้านะคะให้มีการเปลี่ยน การเรียกนามหน่วยรักษาพระองค์จำนวนทั้งหมดเจ็ดหน่วยเพื่อให้การเรียกนามหน่วยทหารรักษาพระองค์ของกองทัพบกนั้นมีความเป็นปัจจุบันแล้วก็เป็นไปในแนวทางเดียวกัน นะคะก็เนี่ยแหละคือคร่าวๆที่ทางอาจารย์สมศักดิ์เขาก็มองไงว่า เออทำไมแบบว่า เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรออกหน้าเลยอ่ะไม่ต้องปิดบังก่อนหน้านี้เราพูดไปแล้วใช่ไหมคะว่าทางกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยเขาจะทำอะไรด้วยความแบบ แบบโปร่งใสอ่ะไม่ไม่กล้าที่จะหมกเม็ดอะไรมากแต่ว่าในยุครัชสมัยของกษัตริย์วชิราลงกรณ์เนี่ยเขาจะทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำมันตั้งแต่เริ่มต้นแล้วแหละที่เราเคยพูดไปแล้วว่าการหย่าขององค์โสมเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกัน แต่กษัตริย์ภูมิพลเนี่ยจะต้อง ประกาศ ให้มีการแก้กฎหมายถึงจะมีการหย่าให้กับองค์โสมได้นับเป็นเคสแรกเลยเห็นไหมคะว่าเนี่ยแหละก็คือเมื่อใดก็ตามที่กษัตริย์วชิราลงกรณ์เนี่ยต้องการที่จะทำอะไรเขาก็จะทำในสิ่งที่เขาต้องการถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในครั้งนี้ก็เช่นกันหลายๆครั้งที่ผ่านมาก็เช่นกันการที่ไปพำนักอยู่ในประเทศเยอรมนีระยะยาวเขาก็มีการแก้ นะไม่ได้มีผู้สำเร็จราชการแทนอะไรแต่อย่างใด มีการไปว่าราชการที่ต่างประเทศอ่าเพราะเขาไปอยู่เนี่ยเขาไม่ได้อยู่แค่แบบสองสัปดาห์แต่เขาไปอยู่เป็นเดือนๆไปอยู่ครึ่งปีอะไรประมาณนี้แน่นอนนะคะว่าเขาต้องมีการว่าราชการ ข้ามประเทศอย่างแน่นอน ต่อมานะคะก็เนี่ยอย่างในเคสเนี้ยก็คือการประกาศราชกิจจานุเบกษา ซึ่งมันมีสลิ่มบางคนมาถามด้วยนะว่า อ้าวแล้วแล้วแล้วมันไปหนักหัวอาจารย์สมศักดิ์ได้อย่างไรอันนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นอย่างชนิดที่เรียกว่าน่าเวทนามาก คืออันนี้เวทนาอย่างแท้จริงถ้าคุณจะอ้างแบบนี้แสดงว่าคุณจะทำอะไรก็ได้เหรอ ไม่อย่างนั้นมันจะมีกฎหมายไว้เพื่ออะไร กษัตริย์เนี่ยไหนคุณบอกว่าเป็นกษัตริย์ที่อยู่ใต้ รัฐธรรมนูญแต่คุณมาถามแบบนี้คุณไม่รู้สึกสังเวชตัวเองบ้างเลยหรือถูกไหมอ้าวแล้วอย่างนี้คุณจะพูดทำไมว่ากษัตริย์ไทยเราเนี่ยอยู่ใต้กฎหมายใต้รัฐธรรมนูญท่านเนี่ยเคยไม่ไม่เคยใช้พระราชอำนาจที่เหนือจนเกินไปที่คุณเคยพร่ำบอก แต่ณตอนนี้คุณกลับมาถามว่าแล้วมันไปหนักหัวเจียมตรงไหน นี่ถึงได้บอกไงว่าเวลาที่คุณแสดงความคิดเห็นอะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะมันเป็นการประกาศ ความเป็นตัวตนหรือว่าคุณเนี่ยมีความฉลาดคุณมีกลิ่นมากน้อยแค่ไหน ถูกไหมตลอดเวลาเนี่ยคุณบอกว่ากษัตริย์เนี่ยอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการที่ มีกฎหมายอะไรในประเทศไทยเนี่ยคือกษัตริย์ก็ต้องทำตามแต่กลับกลายเป็นว่าเนี่ยคือกษัตริย์เนี่ยทำนอกเหนือพระราชอำนาจหรือว่ามันไม่ได้เป็นไปตามในรัฐธรรมนูญกำหนดไว้แล้วคุณมาถามว่ากษัตริย์จะทำอะไรแล้วมันหนักหัวเจียมตรงไหนเอออันนี้แปลกไหม คือคือมันกลายเป็นว่าแสดงว่าเขาจะทำอะไรก็ได้โดยที่ว่าเขาไม่ต้องคำนึงถึงกฎหมายแล้ว อันนี้คือความหายนะนะ ความหายนะเพราะว่ามันมันมันแปลว่ากษัตริย์ทำอะไรก็ได้ไง โดยที่ว่าไม่ต้องคำนึงอะไรแล้ว แล้วแล้วคุณจะมาอ้างทำไม ถูกไหมเออ แล้วก็ต่อมานะคะ ก็อาจารย์สมศักดิ์ก็แสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับเรื่องของเดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่า เกี่ยวกับเรื่องของ เนี่ยแหละ ทักษิณนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยว่าถ้าทักษิณเดินทางกลับมาในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้จริง นะ ก็ต้องมีการประกาศ ราชกิจจานุเบกษานะคะ ในการอภัยโทษให้กับทักษิณ ก็แสดงว่าเดี๋ยวก็คงจะมีการประกาศเร็วๆนี้ เพราะว่าอุ๊งอิ๊งแล้วก็ทักษิณมั่นใจมากในการเดินทางกลับมาครั้งนี้ว่าไม่เลื่อนแน่นอน ไม่มีเพ้อเจ้อนะ ซึ่งอาจารย์สมศักดิ์บอกเลยว่าแสดงว่าเร็วๆนี้อาจจะมีการประกาศ ถ้าเป็นเรื่องจริงนะ แล้วก็อาจารย์สมศักดิ์ติดแฮชแท็กเลย บอกว่าเราจะได้เห็นการร่วมมือของศักดินาใหญ่ กับนายทุนใหญ่กันก็คราวนี้เอง นะคะ แล้วก็อาจารย์สมศักดิ์ก็ยังไม่เข้าใจว่ายิ่งลักษณ์เนี่ยจะเดินทางกลับมาจริงไหม แล้วจะแผนจะมีแผนอะไรสำรองที่ว่ายิ่งลักษณ์เนี่ยจะไม่ติดคุกตามทักษิณไปด้วย นะคะ แล้วก็ส่งเป็นอีโมหน้ายิ้มอ่อนนะยิ้มบางๆนะคะ เหมือนกับอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยไม่เชื่อ ว่า ทาง ทักษิณเนี่ยจะเดินทางกลับมาจริงในครั้งนี้ นะคะ แล้วก็อาจารย์สมศักดิ์ก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ นะคะว่า หมออ๋องเนี่ยไม่ผิด อาจารย์สมศักดิ์บอกว่าปกติงบพวกนี้เนี่ยมันใช้ในการรับรองแขก ซึ่งก็ไม่ได้มีการกำหนดด้วยซ้ำว่า แขกเนี่ยจะต้องเป็นแขกที่มีมีเกียรติมากขนาดไหน โดยอาจารย์สมศักดิ์บอกว่าคนทั่วไปเนี่ยคิดว่ามีแขกที่ไม่รู้จัก แต่มีชื่อเสียงให้รับรองก็ตามใจ แต่หมออ๋องเนี่ยเขาเห็นว่ามีแขกอีกจำพวกหนึ่งที่เป็นคนที่ ไม่มีโอกาสที่จะได้ลืมตาอ้าปาก หรือว่าไม่มีใครให้เกียรติเขา ก็เลยอาจารย์สมศักดิ์ก็เลยมองเลยว่าเนี่ยจัดรับรองแบบนี้ไม่เห็นแปลกเลย แล้วก็บอกว่าเรื่องจะมาจากไหนอะไรเนี่ยมันไม่เป็นประเด็น เวลาที่คุณเลี้ยงอาหารใครสักคน เขาจะต้องตอบคำถาม ยี่สิบ คำถามหรือเปล่า มันก็ไม่ใช่ แค่เลี้ยงมันก็จบแล้ว แล้วก็บอกว่าเนี่ยการเลี้ยงแม่บ้านพวกนี้ถือว่ามีคุณค่าอย่างมากเลย เพราะว่าเราเนี่ยให้ความสำคัญคนที่เป็นตัวเล็กตัวน้อย ที่เขาทำงานอยู่ในเงามืดอะไรประมาณนี้ แล้วเราให้ความสำคัญเขา ซึ่งน้อยนักนะน้อยนักที่จะมีคนเห็นคุณค่า เราก็ยกตัวอย่างไปแล้วเนอะเหมือนในเคสของทางคุณชัชชาติ ก็ได้ให้ความสำคัญพวกคนที่เป็นพนักงานฟันเฟืองตัวเล็กๆเหมือนกัน นะ แล้วก็ต่อมา อาจารย์สมศักดิ์นะคะก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของ การกลับบ้านของทักษิณการไปจับมือกับเผด็จการนะคะอาจารย์สมศักดิ์บอกว่าสงสารคุณแรมโบ้มากเลยนะณวันนี้เนี่ยแรมโบ้ก็ ก็ก็น่าจะเห็นใจทักษิณที่ผ่านมาแรมโบ้เนี่ยโดนด่าเพราะทักษิณคราวนี้เนี่ยทักษิณตบัดสัตว์เนี่ยเอ่อก็เหมือนกับว่า แรมโบ้เนี่ยก็จะได้เป็นพวกเดียวกับทักษิณแล้วก็ไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้คนที่เขา เคยด่าแรมโบ้จะหันไปด่าทักษิณหรือเปล่าเพื่อความแฟร์ถูกไหมคะเพราะว่าเป็นระดับเดียวกันแล้วนะอย่าไปด่านะว่าแรมโบ้นั้นทรยศเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือแรมโบ้กับทักษิณเนี่ยเป็นระดับเดียวกันแล้วนะทรยศประชาชนเหมือนกันก็ขอให้ทุกคนเนี่ยให้ความเป็นธรรมกับแรมโบ้ด้วย นะคะอืม ต่อมานะคะก็ อาจารย์สมศักดิ์ได้บอกว่าเมื่อดูการกล่าวหาแล้วก็รายละเอียดต่างๆของชูวิทย์แล้วเนี่ยผมว่าเพื่อไทยเนี่ยต้องไปเสนอให้กับอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนเศรษฐาอย่างแน่นอนหรือไม่ก็อาจจะมีการดีลกันโดยให้อนุทินนั้นขึ้นมาหรือไม่ก็ให้ประวิตรเป็นแทนแน่นอน นะแสดงว่าอาจารย์สมศักดิ์มองว่าสามคนนี้นะคะอุ๊งอิ๊งเป็นไปตามดีลที่ได้ทักษิณได้กลับบ้านหรือไม่ก็เป็นอนุทินกับประวิตรแล้วแต่เขาจะดันใครขึ้นมานะแล้วก็ต่อมาอาจารย์สมศักดิ์ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าเรื่องที่พรรคเพื่อไทยเป็นพันธมิตรกับภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเป็นมานานแล้วเป็นมาก่อนการเลือกตั้งซะอีกนะคะแล้วก็พอหลังเลือกตั้งใหม่ๆก็เห็นได้ชัดเลยว่าคนที่คอยเชียร์พรรคเนี่ยถึงได้พูดจาตามผู้นำพรรค แต่ขอให้สังเกตดีๆเลยว่าผู้นำพรรคอย่างอุ๊งอิ๊งเนี่ยรู้ทุกอย่าง ตอนแรกเนี่ยถึงไม่พูดไงเพราะกลัวหลักฐานมันจะมามัดตัว แต่พอใกล้ๆเลือกตั้งเนี่ยรู้ว่าตัวเองนั้นตกเป็นรองของพรรคก้าวไกลหรือว่าคุณพิธาก็เลยได้ลั่นวาจาตามว่าเออจะไม่ร่วมกับทางพลังประชารัฐแต่ว่ามันก็สายเกินไปก็คือเรียกคะแนนไม่ขึ้นแล้วแหละเพราะว่าด้วยความที่ว่าประชาชนเขาเห็นถึงความไม่ชัดเจนของคุณเขาก็เลยไม่เลือก แล้วก็บอกว่าพวกที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยด้วยเหตุผลที่ว่าชอบทักษิณก็เลยเลิกที่จะเอาเหตุผลที่ผู้นำเพื่อไทยเนี่ยมาพูด ซ้ำๆได้แล้วนะคะบอกว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้มองให้เห็นในภาพใหญ่ขึ้นไปก็คือแน่ชัดเลยว่าเป็นการสกัดพรรคก้าวไกลหรือว่าเป็นการสกัดคุณพิธาซึ่งถูกหมายหัวไว้ว่าเป็นอันตรายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ นะคะแล้วก็บอกนี่คือเหตุผลใหญ่ประการเดียวของผู้กุมอำนาจในปัจจุบัน พวกนักการเมืองทั้งปวงก็คงจะล้วนแล้วแต่เอาด้วยเพราะถือว่าได้รับ เขาเรียกว่าได้รับส่วนแบ่งอำนาจ พวกนิยมทักษิณก็เลยเอาด้วย เพราะว่าถือว่าทักษิณนั้นได้กลับมาในประเทศไทยด้วยซ้ำ นะคะนี่ก็คือสิ่งที่ เอ่อเกิดขึ้นนะคะนี้ก็เป็นความคิดเห็นของทางอาจารย์สมศักดิ์เนาะ ต่อมานะคะเดี๋ยวสักครู่ค่ะ อ่าเรามาดูอันนี้เป็นอันสุดท้ายนะที่อาจารย์สมศักดิ์ได้แสดงเห็น ถึงคุณอาจารย์ชื่ออะไรนะอาจารย์วีรพัฒน์ใช่ไหมเอ่ยนะอาจารย์สมศักดิ์บอกว่าการพร้อมใจกันเล่นงานนะคะนักนักกฎหมายอิสระ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมอยู่แต่ นักวิชาการอิสระอันนี้คือต้องบอกก่อนตัวเขาเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นนักวิชาการอ่ะไม่ใช่ เขาบอกว่าตัวเขานั้นเป็นนักกฎหมายอิสระ แต่อาจารย์สมศักดิ์เขาบอกว่า คนคนนี้เป็นนักวิชาการอิสระ แล้วก็ถึงที่สุดทำอะไรเกี่ยวกับการเมืองไทยบ้างถ้าจะเปรียบเทียบกับนิธิเอียวศรีวงศ์โอโอเคถ้างั้นขอขอเลื่อนขอขอเลื่อนผ่านไปเพราะว่า โพสต์เนี้ยต้องบอกก่อนถ้าใครตามอาจารย์สมศักดิ์จะเห็นว่าอาจารย์สมศักดิ์เขาจะพยายาม เอ่อแซะนะคะถึงอาจารย์นิธิซึ่งอาจารย์นิธิเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วทีนี้อาจารย์สมศักดิ์เขาพยายามที่จะตำหนิ อาจารย์นิธิมาตั้งแต่ก่อนที่อาจารย์นิธิจะเสียชีวิตแล้วนะตำหนิว่าอาจารย์นิธิเนี่ยเป็นนักวิชาการเสียเปล่าไม่ยอมพูดถึงเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่ง อาจารย์นิธิเนี่ยเราคาดว่าอาจารย์นิธิเขาเพิ่งจะตาสว่างในช่วงบั้นปลายอะเนาะ แต่อาจารย์สมศักดิ์เขามองว่าเหมือนแบบ เหมือนแบบหน้าตำหนิอะคือคุณเป็นคนที่เป็นนักวิชาการอะคุณน่าจะทำอะไรให้มันมากกว่านี้ก็คือพูดความจริงไม่ใช่ว่าไปอวยสถาบันอะไรแบบเนี้ยก็เลยเหมือนคล้ายๆว่าอาจารย์สมศักดิ์เขาไม่ชอบไงที่ทำไมอาจารย์นิธิเนี่ยไม่ทำอะไรมากกว่าตอนที่ตัวเองยังมีชีวิตอยู่ แต่ทีนี้เนี่ยนักวิชาการคนอื่นเนี่ยเขามองว่าอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยสุดโต่งทำไมคุณต้องไปต่อว่าคนที่ตายไปแล้วด้วย อะไรแบบนี้แต่อาจารย์สมศักดิ์เขามองว่าทำไมอ่ะตายไปแล้วก็ต้องพูดได้สิไม่ใช่ว่าอวยอย่างเดียวก็เห็นไหมคะก็เลยทำให้หลายๆคนเขาก็ตำหนิอาจารย์สมศักดิ์แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมี่ก็แล้วแต่ก็แล้วกันก็คือเป็นเรื่องของอาจารย์สมศักดิ์ไปซึ่งในโพสต์นี้ก็เหมือนกันนะอาจารย์สมศักดิ์ก็พยายามที่จะพูดในทำนองที่ว่า เนี่ยเอ่อทำไมคนเนี่ยออกมาถมถุยหรือว่าออกมาต่อว่า ทาง คุณวีรพัฒน์ได้ แต่ในเคสของคุณนิธิล่ะเออเนี่ยทำไมถึงแบบไม่ ไม่ ไม่มาพูดกันซึ่งมี่ก็ได้อธิบายไปแล้วนะว่าที่คนเขา อ้างว่าไม่พูดถึงอาจารย์นิธิเพราะว่าเขาให้เกียรติอาจารย์นิธิเพราะว่าอาจารย์นิธินั้นเสียชีวิตไปแล้วนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมี่ก็ไม่อยากจะพูดถึงเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เหมือนกับคล้ายๆว่าเป็นเป็นลักษณะส่วนตัวเนาะเป็นระหว่างความคิดเห็นของอาจารย์สมศักดิ์ที่มีต่ออาจารย์นิธิอะเนาะซึ่งอันนี้ก็ละไว้ในที่เข้าใจกันละกันแล้วแต่ทุกคนจะวิพากษ์วิจารณ์นะคะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับอาจารย์สมศักดิ์